เฮาก็ยังอยู่ในบรรยากาศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ขยับไปทางมหาสารคามค่ะ จังหวัดมหาสารคามได้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ อยู่ที่บริเวณท่าน้ำวัดบุรพาเกิ้งใต้บ้านเกิ้งตำบลเกิ้งอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลรวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและก็เพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์หลายขึ้นนะคะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการค่ะเจ้าหน้าที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาร่วมไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในเทื่อนี้นะคะปล่อยปลาอีหยังแน่พี่ตั้มคุณผู้ชม
ครับ
ปล่อยปลาตะเพียนจำนวน 100,000 โตค่ะมีปลาซอยขาวพร้อมด้วยค่ะอีก 100,000 โตปลาบ้าอีก 100,000 โตค่ะแล้วกับปลาสวายอีก200โตรวมทั้งหมดเนี่ย 300,200 โตน้ำกันค่ะ
ครับโดยนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับกล่าวว่าต่างมีความปลาบปลื้มและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานด้านการประมงและทรงมีเมตตาเสด็จพระราชดำเนินทรงงานที่เกี่ยวข้องกับการประมงทั่วประเทศครับจึงร่วมจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยเชิญชวนให้ข้าราชการนักเรียนนิสิตนักศึกษาพ่อค้าร่วมไปถึงราษฎรในพื้นที่ครับมารวมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำรวมจำนวนทั้งสิ้นครับ 300,200 ตัวเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบและถวายเป็นพระราชกุศลรวมถึงเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและก็เพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์หลายขึ้นครับรวมไปถึงเพื่อให้เป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่สำคัญของชุมชนอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
ค่ะ 300,000 ก็โตกับออกแม่แพ้ลูกละบัดนี้ก็สะอ่อนเนาะกับเพื่อพี่น้องชาวชุมชนใกล้เคียงน้ำนั่นละเพื่อได้กินได้ใส่ไปข้างหน้าหั่นละเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ